แม้จะขาดดนตรีแรงๆก็ดูจะไม่ใช่นะคะ ต้องนำมาก่อนเลยสำหรับคลาสโยคะสไตล์เฮฟวี่เมทัล หัวใจร็อกขนาดไหนค่ะดูทั้งผู้ฝึกสอนนะคะ แล้วก็คนที่มาเข้าร่วมซะก่อน แต่งตัวเน้นโทนสีดำแถมมีกำไลข้อมือเหล็กกับจัดกันมาเต็มเลยค่ะ หลายคนเนี่ยอาจจะคิดว่าดูแล้วก็ไม่ได้ต่างอะไรจากโยคะธรรมดาหรือเปล่านะคะ แค่เปลี่ยนเพลงมาเปิดเป็นเพลงแนวเฮฟวี่เมทัลแต่ว่าไม่ใช่นะคุณผู้ชม เพราะว่าเมื่อความหมายของดนตรีเมทัลเนี่ยคือการปลดปล่อยใช่ไหมคะโยคะสไตล์นี้เนี่ยก็มีทั้งการคำราม มีการตะโกนด้วย หรือว่าท่าบางท่านะคะ ที่เขาทำเป็นท่ากำปั้นต่อยพื้นเนี่ยเพื่อเป็นการระบายความเครียดแล้วก็ปลดปล่อยความมืดภายในจิตใจ โดยในแต่ละที่ค่ะ อย่างเช่นที่เพนซิลเวเนียเนี่ยเขาจะตั้งชื่อว่า Black Yoga หรือว่าในนิวยอร์กก็จะเป็น Metal Yoga Bones ค่ะ ก็จะคอยแจ้งการเปิดคลาสผ่านทางเว็บไซต์ แล้วก็มีแฟนๆเมทัลให้ความสนใจมาเข้าร่วมอยู่เสมอค่ะ
Time spent with your dog is precious, so give your best friend more of your time with Doga.
จริงๆ แล้วด้วย ความที่โยคะได้รับความนิยมไปทั่วโลกนะคะ เราก็ อาจจะได้เห็นโยคะแบบประยุกต์ขึ้นมา
Yoga Doggy Style.
มากมาย
World-renowned yoga instructor Susie Titleman created Doga.
แล้ว แต่ไลฟ์สไตล์ของใครค่ะ ว่าจะชอบแบบ ไหน
She's taught Doga classes around the globe, but now she brings the Doga class to you.
อย่าง เช่นคนที่รัก สุนัขนะคะ ก็จะ มีด็อกก้า ค่ะให้เราออกกำลัง กับสุนัขตัวโปรดนะคะ
So you need to be focused.
ด้วยการยกมันขึ้น ขึ้นลงลงด้วยท่าทางต่างๆ
Even if you're just sitting and breathing, you're doing Doga.
คนที่ฝึกเนี่ยก็ได้ฝึกกำลังแขน ไปส่วนเจ้าตูบก็ดูจะชอบนะคะเพราะได้เล่นกับเจ้า
Susie's Doga Dog D V D shows you techniques that work for any body and any dog.
นายของตัวเองไป ด้วย หรือว่าอีกแบบหนึ่งค่ะ ถ้าใครชอบขี่
Get your Doga D V D.
Bike rack is a possible place
จักรยานค่ะคุณผู้ชมก็จะ มีโยคะทำคู่กับจักรยานไปด้วย
to this pose on both
อย่างเช่นการนำส่วนต่างๆ
sides.
อย่างอานท้ายนะคะมาช่วยในการยก
Practice your bicycle pedaling on the ground.
ขา หรือว่าขณะที่กำลังขี่ไปเนี่ยก็จะมีท่าเฉพาะในการเคลื่อนไหวเพื่อบริหาร
Namaste. Side stretch, lifting one hand up bravely off the handlebars and reaching it over,
ร่างกายไปด้วย อย่างเช่น การยกแขนตรงทีละข้างนะคะหรือว่ายืดตัวปั่น ตรงๆ
and then gently switching on to the other side.
แต่ ว่าข้อดีที่สุดของโยคะจักรยานนั้นก็ดูจะเป็นการที่
This will also help test your balance,
ได้ขี่ไปในสถานที่สวยๆ อากาศดีๆนะคะ
being mindful of where you feel safe to stretch as you ride.
เหมาะ สำหรับการยืดเส้นยืด สายเนี่ยแหละค่ะ